บิ๊บถ่ายบิ๊บก่อน โอเค
สวัสดีครับ ทำแฮมเบอร์เกอร์กินเองกับเมนูง่ายๆนะครับ วันนี้ original ของเราคือ Viking Burger เดี๋ยวมาลองชิมกันดู ที่นี่ Viking Jungle อ่า
แล้วเราก็เช็คดูขนมปัง
ก็มาลองดูกันว่าผมมี trick อะไรในการย่างเนื้อแล้วก็ การทำตัว แฮมเบอร์เกอร์นะครับ กับประสบการณ์ที่ผ่านมาเกือบ เก้า ปี ที่ Viking Jungle นี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก จะมาชิมก็ เชิญ หยุดวันจันทร์นะ ปกติก็ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่ม ไปชิมกันเลย โอเค เริ่มจากขนมปังทำเองที่วันนั้นนะนะ เราก็ผ่าครึ่งนะครับ ทริคของผมก็ไม่มีอะไรมากก็วางลงไปบนเตาเลย อันนี้เรา วอร์มไฟไว้แล้วนะ ผมวางไว้ แล้วก็ ใส่น้ำไปนิดหน่อย ปิดไว้ ไม่สนใจ ส่วนเนื้อก็เดี๋ยว รอร้อนกว่านี้นะครับ เราอบขนมปังไปก่อน งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมผักกัน ครับ ครับ ก็เป็นผักที่เตรียมไว้นะครับ ผมหักก้านออกไปหน่อยนึง อันนี้ ผักกาดแก้ว แก้วนะ แล้วก็ก็ พับพับแบบเนี่ยเนี่ยพับให้มันดู เจแปนิสเนี่ยพับนะครับ ประมาณนี้ อันนี้มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศผ่านะ อ่า ผมชอบมะเขือเทศก็จะใส่ สามอันเลยอ่า อืม เราก็จะเตรียมไว้อย่างนี้ อันนี้ก็ไม่เอา นี่สามอัน นะครับ หอม หอม ขออนุญาตหั่นตามถนัดนะ ผมถนัดหั่นอย่างเงี้ย เออ อันนี้คือ ที่หั่นไว้แล้ว เป็นชิ้นใหญ่ไปหน่อย หอมเราก็ ใช้ประมาณสามอัน อ่า อันนี้คือผักที่เตรียมไว้ นะครับ เดี๋ยวโอเค เราไป เอาเนื้อลงกัน เดี๋ยวจะสอนทำเนื้อต่อ นี่นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ไป มาเริ่มตรงนี้ เริ่มตรงนี้ โอเค นับเลย
เริ่มแล้วครับ
วางเนื้อไว้นะครับ แล้วเราก็เช็คดูขนมปัง อ่า ตะหลิวโทปันยากิ ถ้าพวกฝรั่งเขาจะเรียกเตานี้ว่า black stone นะ black stone ทำจากหินสีดำ หินจากเทือกเขาเอเวอเรสต์ ผมก็มั่วไปงั้นนะ ของบ้านเราก็คือเหล็ก เหล็กธรรมดา แต่มันเป็นสีดำเพราะมันผ่านการใช้งานมานะครับ ขนมปังก็เราจะปิ้งจนเนี่ยมันมันมี สีสวยๆ มีเพื่อนฝรั่งคนนึงบอกว่า ไม่ต้องใส่เนยนะครับ เพราะจะทำให้รสชาติของ ขนมปังเสีย นะ เราก็จะใส่เป็นซอสของเราเป็นอะไรไป โอเค ผมคิดว่าน่าจะได้แล้วครับ เดี๋ยวเอาขนมปังขึ้นแล้วก็อันนี้ตัวเนื้อ ตัวเนื้อเราจะทิ้งไว้สักประมาณนาทีครึ่งนะครอบฝาไว้ก่อน ครับ ลงมา
โอเคครับ
โอเคขนมปัง สีสวยงามแล้วนะครับ เราก็ จะใส่ซอส เดี๋ยวผมขอเปิดเอาซอสหน่อย อืม ซอสไวกิ้งซอส ทุกที่ก็ควรจะมีซอสของคุณ คุณจะใส่เป็น ซอสมะเขือเทศมายองเนสหรือว่าอะไร แต่มันก็น่าจะผสมหน่อย ให้เป็นซอสขึ้นมา เป็นสูตรของคุณนะครับ คุณ ติ๋มซอส ต่อยซอส อะไรก็ว่าไป ผม Viking Jungle ก็เลยเป็นไวกิ้งซอส แล้วเอาผักที่เตรียมไว้นะครับ อ่า วางเข้าไป โอ้ย วันนี้เราจะสอนการจับแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับ ว่ากินยังไง หลายๆคนเวลามากินเลยชอบถามว่า กินยังไง อืม แล้วเรารอเนื้อ โอเคครับ จะเห็นว่า เนื้อเปลี่ยนสีไปแล้วนะ เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏเบ้ยปรากฏการณ์วันฟลิป เนี่ยเราก็ฟลิปหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเป็นสมัยที่ทำเปิดร้านแรกๆเนี่ย การย่างของผมจะเปลี่ยนไปนะ บอกก่อนว่า อ่า ผมจะพลิกแค่นี้ แล้วก็รอจนมันได้ประมาณอีกห้านาที ข้างในก็จะมีน้ำจุยซี่ เวลากัดกันน้ำย้อยไหลเยิ้มกันหมด แต่ตอนเนี้ยผ่านมา เจ็ดแปด ปีเนี่ย เพื่อความรวดเร็ว เราก็เลยต้องทำอย่างเงี้ย เราก็สแมัชมันไป สแมงสแมัช แล้วก็ตากล้องระวังควันนะครับ เราก็ steam มันอีกหน่อย อ่า คราวนี้เราก็ รอ
โอเค
โอเค ถึงเวลาเราก็มาใส่ชีส ผมใส่ชีสสองแผ่นนะครับ สำหรับใครที่เคยกินเบอร์เกอร์ที่ Viking Jungle แล้วก็บางคนก็บอกว่าเลี่ยนไป ก็บอกได้ว่าใส่แผ่นเดียวนะ หรือว่าจะใส่อีกเพิ่มไปอีกเป็นสี่ก็ได้ อ่า อันนี้ก็ ใกล้ได้แล้ว เราใส่ชีสไปเลย นะครับ แล้วก็ steam มันอีกครั้ง โอเค คราวนี้ เปิดตักหมุนวาง อ่า ตามมือมานะ
อันนี้ยังไม่ได้หยุดเลยเนี่ยหยุดนะไงก่อนนะ
หยุดหยุด โอเค steam ชีสละลาย น่ากินไหม มา เราก็ตักมา อันนี้ใช้ความสามารถหน่อย ข้ามมหาสมุทรมาวางนี่ นะครับ บางคนก็จะเอาผักไว้ข้างบนนะครับ แต่เราเอาผักไว้ข้างล่าง แล้วก็โปะเข้าไปประกบ เสร็จเป็นแฮมเบอร์เกอร์ ถามว่าเสียบไม้ทำไม มันมันจะหลุดไง เวลาเอาไปเสิร์ฟอะ ถ้ากินกันเองก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะเสียบไม้หรอก แต่ก็ เนี่ยเสียบไว้ อ่า โอเคครับ ได้แล้ว Viking Burger yeah โอเค เสร็จแล้วหลายๆคนตามทันไหมครับ ก็ไปกรอดูเอาแล้วกัน สโลว์ดูก็ได้ มันไม่ยากนะ แต่ส่วนปรุงเนื้อยังไงหรือว่า ขนมปังทำไงมีไปแล้วนะ ซอส เดี๋ยวผมจะสอนซอส basic ง่ายๆ ในคลิปต่อไปแล้วก็ ทุกๆเมนู เดี๋ยวผมจะทำแล้วก็ ให้ทุกคนได้รู้ว่ากินยังไงทำยังไง ส่วน Viking Burger เนี่ยเป็น basic ของเราที่ เนี่ยกดเข้าไป อืม กดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ บางคนอ่ะถือเนี่ยกินอย่างนี้ก็ได้หรือ ตามสูตรอะไรที่เขาบอกเอานิ้วก้อยมาเกี่ยวตรงนี้ หรือว่าบางคนก็จะแบบ กลับด้านกินกินด้าน ด้านข้างล่างอ่ะเออเอาหัวมันลง ก็แล้วแต่คนนะครับ ส่วนของผมก็ ไม่ไม่ต้องเอานิ้วก้อยเกี่ยวก็ได้ คือ กินปกติอย่างเงี้ย อืม อืม
มันต้องใส่ถุงมือกินเลยเหรอ่ะ
ก็มันกินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ถุงมือทำอาหารมาก็ไม่ได้ถอดไง นั่นไง มือสั่นนะ อีกคำหนึ่ง อืม เออครับ อ๋อ ครับก็ จบไปแล้วนะกับการ ทำเมนูแรกของเรา Viking Burger นะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะ หรือว่าไปดูคลิปที่แล้วกับการทำขนมปัง แต่มีน้องบอกมาว่ามันทำใช้เวลาแล้วก็ทำยากพอสมควร เดี๋ยวไม่แน่คลิปหน้า ถ้ามีเวลาผมจะทำ คลิปเกี่ยวกับการทำขนมปังแบบง่ายๆ กินได้ภายใน ไม่กี่นาทีอ่ะเป็นเบอร์เกอร์ได้ด้วย ถ้าไงมีอะไรติดตามกันนะครับ เจอกัน
เหี้ยอะไรวะ
วันนี้ทำคลิปแรกเป็นไงบ้างครับ สัมภาษณ์นะ
ก็ อยากได้ฉากดีๆอ่ะเดี๋ยว สร้างเซตครับ
แล้ววันนี้ทำไมไม่เสร็จครับ
ไม่มีไก่กระป๋อง หมอมาทำนู่นในป่านู่น
อ่า เป็นแนวผจญภัยเบอร์เกอร์
อ่า
เบอร์เกอร์ป่า อ่า
แบบย่างกัน กับ เศษไม้อะไรเงี้ยอ่า
homemade จริง
เขาต้องเขาต้องมีมีดมีดเจ๋งๆอันหนึ่งนะ
ที่กินอยู่นี่ชื่อเมนูว่าอะไรครับ
เบอร์เกอร์
ไม่ใช่ชื่อมันอะ
Viking Burger Original Master
Original Master ด้วย
Tiger X
อ่าโอเค เสร็จแล้ว
ผมตั้งคำถามไม่เก่งเลยแต่เนี้ยเข็มเมื่อก่อน สัมภาษณ์เก่งกว่านี้เยอะเลย